ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วที่ใครสอนไม่ได้ เว้นที่ว่างไว้จะได้เพิ่มสิ่งดีๆ ท่านผู้ฟังครับ การที่เราจะเป็นคนรับฟังสิ่งที่ดี หรือคำแนะนำต่างๆนั้น เราก็จะได้รู้ว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนประเภทไหน เป็นคนประเภทน้ำครึ่งแก้ว น้ำเต็มแก้ว หรือน้ำล้นแก้ว คำเปรียบเปรยว่าน้ำครึ่งแก้ว น้ำเต็มแก้ว หรือน้ำล้นแก้วนั้นมักได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ทั้งในการทำงาน การเรียน ในบางครั้ง นึกสงสัยว่า แท้ที่จริงแล้ว มันดีหรือไม่สำหรับคนเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะเป็นคนน้ำครึ่งแก้ว น้ำเต็มแก้ว หรือน้ำล้นแก้วนั้น อาจจะมีเหตุผล และในแต่ละบุคคล ซึ่งถ้าไม่ทำให้สังคมและตัวเองเดือดร้อน ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรต่อว่ากันนะครับ แก้วเปล่า คือ แก้วที่ไม่เคยรับสิ่งใดๆ คิดว่าดีไหมครับสำหรับคนประเภทนี้ บางคนอาจคิดว่าน่าจะดีกว่า เพราะยังว่าง ลองคิดดูว่าแต่ในทางกลับกัน ถ้ามันว่างมากเกินไปจนไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย จะเป็นคนที่ไม่สนใจใยดีต่อตัวเอง และต่อบุคคลรอบข้าง ต่อสังคม ชนิดที่เรียกว่าชีวิตเฉื่อยชา ไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือเปล่า หากจะเติมน้ำลงไป ควรจะเริ่มจากอะไรดี น้ำครึ่งแก้ว จงเป็นคนที่มีน้ำครึ่งแก้ว เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลา ซึ่งหมายถึงแก้วน้ำที่พร้อมจะเติมเต็มทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง การเป็นแก้วใบนี้จึงมีข้อดีมากมาย ทำให้พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา พร้อมที่จะรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเสมอ น้ำครึ่งแก้วจึงได้เปรียบเพราะเป็นแก้วที่ไม่มีวันเติมเต็ม ไม่ว่าใครจะใส่ความรู้ลงมามากสักเท่าไหร่ เราก็สามารถรับได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับน้ำครึ่งแก้ว เป็นบุคคลที่มีความพร้อม เป็นบุคคลที่มีความสามารถ รับรู้อะไรหลายๆอย่างได้ตลอดเวลาครับ น้ำเต็มแก้ว คือแก้วที่ไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเลย พอใจและยึดติดกับสิ่งเดิมๆหรือสิ่งที่มีอยู่ ในขณะที่การทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนั้น แปลว่าคุณจะไม่เปิดรับอะไรอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่คิดที่อยากจะเป็น อาจจะไปไม่ถึง หรือไม่ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งใจ เพราะเมื่อน้ำเต็มแล้วบางครั้งเมื่อเจอปัญหาก็จะไม่สามารถหาทางออกได้ แต่ถ้าหากยอมรับคำแนะนำบางอย่างอาจจะทำให้สิ่งที่คิดอยู่สำเร็จได้ ในชีวิตคนเรานั้น การที่จะใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข เชื่อว่าแต่ละคนก็มีวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันตามสถานะทางสังคมของครอบครัวนะครับ และสิ่งแวดล้อมรอบตัว ซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามวันเวลาสถานการณ์ต่างๆ สำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงาน ที่ต้องการความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั้น การที่จะเป็นคนประเภทไหน คงต้องค่อยๆคิดทบทวน ประมวลข้อมูล ว่าข้อมูลใดที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ควรเติมเข้ามาในแก้ว หรือถ้าข้อมูลที่ได้มาไม่ใช่ข้อเท็จจริง ก็ปล่อยให้ไหลออกจากแก้วไปดีกว่า ปิดกั้นตัวเอง หรือใช้ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง หากยอมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ จากผู้รู้แล้วนำมาปรับใช้ในการทำงาน ก็จะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย สิ่งหนึ่งที่อยากเห็น ไม่ว่าคุณจะจัดอยู่ในประเภทใดก็ตาม เมื่อใดที่เจอปัญหา สะดุดหกล้ม จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าเราจะทำการใดๆก็ตาม เมื่อเกิดการผิดพลาด ก็สามารถที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอ ความผิดพลาดในครั้งแรก ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานของครั้งต่อไป การเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ว่าจะผิดพลาดเหมือนครั้งแรกๆเสมอไป การก้าวเดินและลุกขึ้นใหม่ อาจจะเป็นการก้าวเดินที่นำไปสู่การประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชีวิตเราก็ได้นะครับ น้ำครึ่งแก้ว น้ำเต็มแก้ว น้ำล้นแก้ว อยู่ที่คุณเลือกที่จะเป็น เริ่มต้นที่เราอ่าน สู่การอ่านเพื่อสังคมอุดมปัญญา กระจายบุญ เริ่มต้นที่เราให้ สังคมได้ไม่สิ้นสุด นี่ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับ สำหรับบุคคลที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่ดี ว่าเราควรจะเป็นบุคคลประเภทใด น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ